41ย่าง42อาจารย์ผู้ชาย
41 ย่าง42 นะ
เขาอยากทราบว่า เขาคบแฟนอยู่ตอนนี้ คบกันเกือบปีแล้วแหละแต่เขาอยากทราบว่าแฟนของเขาคนนี้จริงใจกับเขาไหม
ได้ผมจะเสี่ยงทายไพ่ล้วนๆเลยนะครับ
แล้ว อยากดูพื้นดวงด้วยอาจารย์ดูพื้นดวงก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องเนื้อคู่ให้เขาก็ได้ค่ะ
ครับผม
เขาอยากดูว่าเกี่ยวกับการงานของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตั้ง ได้ครับตั้งจิตอธิษฐานแทนเขาแล้วกันนะผมจะเลือกไพ่ผมจะใช้ไพ่ในการทำนายนะครับ
ค่ะ
ครับผมตั้งจิตอธิษฐานเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วบอกว่าพร้อมผมจะเลือกไพ่ทันทีจ้ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์พร้อมค่ะ
ครับผมขออนุญาตตัวแทนเลือกไพ่10ใบดูพื้นฐานดวงชะตาเขาก่อน
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และก็10ได้ไพ่มาครบ10ใบแล้วนะครับ
ค่ะ
ไพ่ใบแรกขึ้นมา Emperor เลยนะครับเขาเข้มแข็งมากนะเขาเป็นคนแกร่ง
ค่ะ ค่ะ
Emperor นี่เป็นไพ่ปกป้องผู้คนนักสู้เพราะฉะนั้นดวงชะตาเขาเข้มแข็งใบที่2ครับโอ้คิงดาบอีกคิงดาบก็หนักแน่นนะครับเรียกว่า เป็นคนจริงจังนะครับใบที่3ได้ไพ่1ไม้เท้าทำงานเก่งนะครับขยัน 1ไม้เท้านี่จะทำอะไรก็สามารถที่เรียกว่าแบ่งส่วนการตลาดก็ได้คือมีความสามารถมีฝีมือใบที่4เจ้าชายไม้เท้าชีพจรลงเท้าตลอดเลย
ค่ะ
เดินทางนะครับดวง
ค่ะ
Emperor เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มักจะอยู่ต่างแดนนะครับเขาอยู่มาเลเซียเหมือนเราไหม
อยู่มาเลเขาอยู่ใกล้ๆบ้านเกิดของหนูอะค่ะแต่เขาย้ายมาอยู่ตรงอีกรัฐหนึ่งก็ไกลอยู่อาจารย์เกือบจะออกไปสิงคโปร์แล้วแต่ยังอยู่ในมาเล
ครับคือไพ่ Emperor เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็ต้องไปอยู่ไปได้ดีในต่างแดนเข้มแข็งก็เลยแปลความหมายว่าอยู่ต่างประเทศเหมือนกับเราใช่ไหมก็จะไปอยู่ถึงสิงคโปร์หรืออะไรก็ได้ดีนะครับดวงนี้เขาเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Emperor ส่วนใหญ่ใครได้ Emperor เนี่ยก็มักจะโอนสัญชาติเปลี่ยนเป็นสัญชาติประเทศอื่นหรือว่าอยู่นานที่สุดนะครับเรียกว่าเอาดีกับต่างถิ่นต่างแดนอันนี้เจ้าชายไม้เท้าทำงาน7วันขยันมากนะครับ
ค่ะ
ใบที่5 9ถ้วย9ถ้วยก็อาหารของกินความอุดมสมบูรณ์นะครับเขาเรียกว่าเป็นคนปกป้องทุกคนนะครับซื้ออาหารเป็นผู้ชายที่แบบเข้มแข็งแกร่งเวลาดูแลใครก็ดูแลแบบสุดๆใน9ถ้วยอาหารของกินนะครับใบที่ นะครับ6 The Moon The Moon นี่ก็ตื่นเช้ามืดนอนดึกนะครับเรียกว่ามืดค่ำดึกดื่นนะครับ
ค่ะ
โลกส่วนตัวสูงพวก The Moon เนี่ยนะครับขยันทำทุกอย่างแต่ดวงเขาเป็นดวงปกป้องผู้คนไงนะครับใบที่7 5ถ้วย5ถ้วยก็นะครับจะไปรักใครเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่คือแบบ5ถ้วยเนี่ยมันความรักมันไม่เลิกลามันก็ต้องอยู่กันคนละที่ไปเนี่ย5ถ้วยมันเป็นไพ่คอตกนะครับใบที่นะครับ8 5ดาบ5ดาบก็เรียกว่าหาเงินมาได้ก็ดูแลทุกคนดวงนี้ก็ดูแลหมดอะทั้งบ้านครอบครัวนะ5ดาบ5ถ้วย The Moon พวกนี้จะถูกโฉลกกับแม่ไม้นะคนมีตำหนิคือสงสารน่ะเขาจะถูกโฉลกกับแม่ไม้นะครับใบที่9เจ้าชายดาบแม่ไม้ลูกติดอีกนะเจ้าชายดาบลูกติดหรือว่าตัวเขาเองก็มีลูกติดได้นะครับใบที่10 Temperance โอ้โหเรียกว่าทำมาเลี้ยงทุกคนน่ะเลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงคนนู้นคนนี้เลี้ยงหมด นะครับ
ค่ะ
เขาก็มีความเข้มแข็งเงินไม่ค่อยเหลือนะแต่หาได้ตลอดเป็นคนเก่งเป็นคนเข้มแข็งเพราะได้ Emperor ไง Emperor นี่มันแกร่งสุดแต่ดวงเขาถูกโฉลกกับแบบคนลำบากก็มาอยู่กับเขาคือเขาดวงปกป้องผู้คนนะตอนเด็กๆสู้ชีวิตแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่กับที่บ้านพ่อแม่ต้องไกลกันเพราะดวงเขา Emperor King ดาบมันเข้มแข็งนะตอนนี้ถ้าเขาจะไปรักใครเนี่ย ดวงเขามันต้องอยู่กันคนละที่กับความรักเพราะชีวิตของเขาเนี่ยมันอยู่กับงานแต่คนเราเนี่ยมันจะทำงานเก่งจะมีความขยันสักเพียงใดเนี่ย มันก็อยากมีคู่ครองอะเนาะก็อยากมีคนรู้ใจแต่ดวงเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีความรักได้ไหม
ค่ะ
มันไม่มีเวลาให้กันเลยอะนะครับก็ดวงเขาก็อาจจะเลิกลาความรักมีความรักมาแล้วหรืออะไรก็เลิกลากันไปแต่ถ้าเลิกลายังไงดวงนี้มันก็ยังปกป้องคนเดิมๆได้นะคือมันไม่มีเวลาแต่ความรับผิดชอบมันสูงอะเป็นไหมเนี่ยดวงเขา
เป็นอย่างนี้แหละอาจารย์
เป็นอย่างนี้เลยเนาะ
ทำงานก็เดินทางทุกวันเลยค่ะ
โอ้ทำงาน7 วันขยันแต่ปกป้องใครห่วงใยก็ไม่หมดอะนะสงสารก็ไปทั่ว ดวงเนี้ยสงสารแต่สง
ก็ตรงเลยอาจารย์ก็เป็นพ่อไม้
เออพ่อไม้ใช่ไหมเนี่ย
แต่ละแฟนเขาที่ดูใจกันอยู่ก็เป็นแม่ไม้ลูกติดลูกติดทั้งสองคนเลย
<laughs> ถูกโฉลกกัน
ส่วนใหญ่แก๊งหนูก็จะเป็นไม้กันหมดนะอาจารย์เพราะอายุปูนนี้แล้ว
เออ เออแต่มี เออแต่มีความรับผิดชอบเขาเนี่ย Emperor
ใช่ค่ะอาจารย์
โอ้ Emperor
ค่ะงานในบ้านเขาเหมาหมดเลยอาจารย์งานในบ้านนอกบ้านเพราะว่าหย่ากับแฟนแล้วไง
เห็นไหม เห็นไหม
แฟนเขาทิ้ง5 ปีแล้ว
เออเนี่ย
ทิ้งลูกไว้ให้เขาเลี้ยง
เออแต่ดวงห่วงใยดวงเขาเข้มแข็งเขามีความรับผิดชอบเนี่ยถึงบอก <laughs> ดวงผู้ชายคนนี้อย่างขึ้นมาก็ไพ่ก็บอกเลยแกร่งเข้มแข็งปกป้อง ดวงห่วงใยมีความรับผิดชอบก็ถูกโฉลกกับแม่ไม้คนมีตำหนิเพราะว่าเขาก็จะไปสงสารชีวิตเหมือนเขาไงแต่เขาก็แกร่งเก่งดวงก็เป็นเงี้ยแต่เขาก็มีความสุขของเขานะเขาก็ได้9ถ้วย9ถ้วยก็คือมีความสุขอะคอยดูแลผู้คนอาหารของกิน ดวงนี้ก็เป็นแบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาถามว่ากับแฟนของเขาคนนี้มีโอกาสจะเป็นไปได้ที่จะเป็นคู่เขาไหมจะได้แต่งงานไหมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอาจารย์จะเสี่ยงทายไพ่ใหม่ ดูซิว่าดวงชะตาของเขาเนี่ยนะครับ จะ เป็นยังไง
แล้วดวงของเขานี่มันไม่มีหรือไม่มีเหรียญเลยถ้าเขาจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างนี้จะโอเคไหมอาจารย์เขามีบ้านอยู่หลังนึงแล้วแหละแต่อยากซื้อให้ลูกอะค่ะจะมีโอกาสได้อีกไหมเพราะว่า
ดวงของเขาเนี่ยซื้อได้หมดนะครับ ดวงเขาซื้อได้หมดบ้านหรืออะไรเขาเพราะเขา
ค่ะ
Emperor แกร่งเก่งเข้มแข็ง พวก Emperor เนี่ยมันนักสู้
ค่ะ
มันมีได้หมดอะนะครับ
อืม
มันถ้าดวงเก่งปุ๊บมันหาเงินได้แต่มันก็ต้องเอาเงินไปแปลงเป็นสินทรัพย์ แปลงเป็นข้าวของแปลงเป็น ทรัพย์สินข้าวของให้กับทุกคนที่เขารักอะ
คือตัวของเขาเองไม่มีโอกาสได้เก็บไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาเขาห่วงใยห่วงใยคนนู้นคนนี้แต่เขามีความสุขนะเขามีความสุข Emperor เนี่ยมันสุดยอดแล้วไพ่จักรพรรดิเนี่ยนะครับมันสุดยอดแล้วมันเข้มแข็งนักสู้ปกป้องคนนู้นคนนี้แล้วยิ่ง
ค่ะ อืม
King ดาบ King ดาบก็เข้มแข็งหนึ่งไม้เท้าก็มีความสามารถนะครับเจ้าชายไม้เท้านะครับแล้วก็เก้าถ้วย Temperance นี่ก็ชีพจรลงเท้าเดินทางไปไหนก็เก่งอ่ะขยันทรหดอดทนนักสู้ทำดีที่สุดส่วนในไพ่สี่ใบ The Moon นะครับ The Moon 5ถ้วย5ดาบเจ้าชายดาบนี่มันคือความถูกโฉลกเขาคือเขามีความภาคภูมิใจที่ได้ไปปกป้องไปช่วยเหลือใครเงี้ยคนที่เข้ามาในชะตาชีวิตก็ต้องเป็นคนลำบากและเขามีความภาคภูมิใจที่เขา ไปปกป้องคนนู้นคนนี้เพราะฉะนั้นจะมีบ้านมีอะไรเขาทำได้หมดเพราะดวงนักสู้ไง
อืม
เดี๋ยวอาจารย์จะเสี่ยงทายไพ่
แล้วตำแหน่งของคุณลูกของเขาเป็นยังไงบ้างอาจารย์เขาห่วงลูกเขา
โอ้ลูกเขาก็เหมือนเขาแหละเขาเป็น Emperor ลูกก็เหมือนกันลูกเขาก็มีนิสัยเหมือนเขาอะเข้มแข็งแกร่งปกป้องคนนู้นคนนี้ดวงก็เรียกว่าเขาก็ได้นักสู้เหมือนเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนพ่อเขาอะคือลูกเขาก็ออกมาในรูปแบบเขาเลยนะเพราะว่าคนที่
ค่ะ ค่ะ
Emperor เนี่ยมันจะเลี้ยงลูกได้ดีสุดและเข้มแข็งที่สุดแต่เพียงแต่ความไปถูกโฉลกที่อาจารย์บอกไงเขาจะไปถูกโฉลกกับแม่ม่ายลูกติดหรืออะไรต่างๆเขาว่าเขาก็มีความรู้สึกที่แบบคอยปกป้องคนนู้นคนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่นะครับความรั
ค่ะ
กครั้งนี้นะครับความรักครั้งนี้ที่เขากำลังเสี่ยงทายว่านะครับแม่ม่ายลูกติดหรืออะไรเงี้ยจะเป็นยังไงผมจะเสี่ยงทายไพ่นะครับ10ใบแล้วตอบให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 มาดูซิว่าได้ไพ่อะไรความรักครั้งนี้ต้องได้ไพ่ดีๆนะพอเสี่ยงทายไพ่รักจำได้นะ1ถ้วย2ถ้วย3 ถ้วย10ถ้วย
จ้ะ
The Sun The World Judgment
จ้ะจ้ะ
มันต้องขึ้นมาเพราะมันเป็นการเสี่ยงทายมันก็จะเป็นคู่แท้หรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปแล้วเป็นไพ่ดีไพ่อะไรก็ว่ากันไปเป็นไพ่อุปสรรค
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มันก็อ่านกันไปนะได้ไพ่ใบแรก
จ้ะ
8ไม้เท้า8ไม้เท้านี่คือเขาก็ขยันนะถ้า8ไม้เท้าเนี่ยก็คือกระตือรือร้นละคนที่เข้ามาก็ผลักดันให้เขาต้องขยันต้องเก่งต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่าเดิมใบที่2อู้ราชินีเหรียญก็เป็นคนที่เข้ามาในช่วงนี้เขาก็เป็นผู้หญิงเก่งอ่ะคือราชินีเหรียญนะก็แปลความหมายว่าส่งเสริมกันทำให้เขามีโอกาสร่ำรวยมีทรัพย์สินได้เพราะขึ้นราชินีเหรียญผู้หญิงที่เข้ามาก็ต้องเป็นคนเก่งนะครับใบที่3
จ้ะ
The Moon The Moon ก็อ่านแม่ไม้คนมีตำหนิหรือคนมีปัญหาพอมีปัญหามันก็มาสงสารกันไง The Moon เนี่ยนะครับใบที่3
ค่ะ
1ดาบเข้มแข็งเขาก็เป็นคนที่เวลาไปรักใครก็ดวงก็เป็นเงี้ยจะต้องปกป้องต้อง
ค่ะ
ทำคือแบบคนที่เข้ามาจะรักเขามากเพราะว่าเขามีความเข้มแข็งไปปกป้องนะครับใบที่5 Temperance Temperance ก็ติดต่อพูดคุย Temperance บางทีคือไม่อยู่ด้วยกันไม่เจอกันก็โทรศัพท์ไลน์พวก Temperance นี่คือติดต่อสื่อสารนะครับใบที่นะครับ6
ค่ะ
5เหรียญ5เหรียญก็เป็นไพ่ต้องไปช่วยเหลือต้องไปค้ำจุนนะครับใบที่7อัศวินเหรียญการเงินการทองนะครับก็คือพูดง่ายว่าช่วยดูแลละนะ support ละนะครับใบต่อมา1ไม้เท้าก็เก่งก็ทำให้เขาขยันคือคนบางคนเนี่ยนะมีความเข้มแข็งอยู่พอได้คนที่แบบเขารู้ใจเขาก็จะมีพลังในการสู้ในการกระตือร้นเขานะครับใบที่9 Devil แม่ Devil เนี่ยมันสัมผัสไวนะเก็บเสื้อผ้าตามกันหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วได้พวก Devil เขาเรียกไพ่กิเลสพวกนี้มันขึ้นมามันก็จะให้แบบลุ่มหลงกันพึงพอใจกันใบที่10อัศวินถ้วยแม่เขากำลังมีความสุขอะนะก็คือพูดง่ายว่าตอนเนี้ย คือดวงนะ Emperor ย้อนกลับไป10ใบที่เขาได้ตอนแรกอะคือดวงเขาก็เป็นคนที่รักใครปุ๊บก็จะเอาให้ได้อะเข้าใจป่ะเขาก็มีความดื้ออยู่ในตัวเขาเองมากๆเหมือนกัน คือพูดง่ายว่าผู้หญิงจะหลอกหรือจะไม่หลอกหรือไม่สนนะคือจะเอาให้ได้อะนะผู้ชายคนที่เราฝากดวงมาถามเนี่ยเขาก็
ค่ะ
พึงพอใจอะนะตอนนี้ไพ่ Devil มันขึ้นมาแล้ว Devil มันจะขึ้นลุ่มหลงกันนะมันก็ส่งเสริมกันแหละมันก็ไม่มีอะไรก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยขยันมากขึ้น เพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงดูผู้หญิงคนนี้ไง <laughs> นะ
ก็คือดวงคือคู่กันไหมอาจารย์
มันมีอัศวินถ้วยมันมีความสุขแล้วผู้ชายที่ฝากดวงมาเนี่ยคนที่ถามเนี่ยเขาไม่กลัวอะไรอ่ะ เขาจะเอาให้ได้อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
คนที่ถามอยู่ก็มีความ มั่นใจในตัวเองสูงตอนนี้มันเป็นไพ่ลุ่มหลงกัน อยู่ใน
ค่ะ
คือขออะไรก็ให้อ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะ
อยู่ในระดับลุ่มหลงใช่ไหมคะ
โอ้โหลุ่มหลงกันมีความสุขมากตอนนี้ก็ส่งดวงกันอยู่ได้ราชินีเหรียญอัศวินเหรียญ เขาก็มีกำลังที่จะมา
ค่ะ
เพราะแม่ไม้ก็เราก็ต้องไปดูแลเขาอยู่แล้วอะนะครับแต่นี้ก็ส่งดวงกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไพ่ลุ่มหลงกัน
ค่ะ ถ้าเราจะให้ทราบได้ให้ชัดเจนเลยอาจารย์ว่าสองคนนี้เขาคู่กันไหมเขาอยากทราบว่าเขาคู่กันไหมเพราะเขาก็ทุ่มเทเยอะแล้วเนาะเขาตัดตั้งใจคนนี้แล้วอะค่ะ
ก็ เห็นไหม ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ เขา
ค่ะ
ไม่สนหรอกมันเป็นคำถามหลอกคือ
ค่ะ
อาจารย์จะทายยังไงหรือว่ายังไงคือเขาอะมีความแบบพร้อมปกป้องอะนะเขาก็จะเอาให้ได้อะ
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้มันเป็นไพ่ลุ่มหลง
แต่คือมันถ้าสมมุติว่าเขาตัดสินใจแต่งงานกับคนนี้ก็คือคู่กันแหละนะอาจารย์ใช่ไหม
ใช่มันเป็นอัศวินถ้วยมันต้องมีงานมั่นงานหมายแต่งงานอยู่แล้ว นะ ตอนนี้มันเป็นไพ่พึงพอใจก็ผมบอกแล้วว่าดวง
ค่ะ
คนที่ถามเขาเข้มแข็งแกร่งอะไรมาไงเขาก็ไม่กลัวเขาก็จะเอาให้ได้ตอนนี้มันเป็นไพ่พึงพอใจแล้วมันก็ส่งดวงเขาส่งดวงให้เขาหาเงินมามีกำลังใจมีความสุขเดวิลอ่านว่าลุ่มหลงกันเก็บเสื้อผ้าตามกันอยู่ด้วยกันเลยฮะ
อ๋อคือพูดถึงว่าผู้หญิงคนนี้สามารถให้กำลังใจให้เขามีกำลังใจทำงานต่ออย่างนี้ได้
ถูก ถูก ถูกต้องเขากำลังมีความสุขมากอ่ะ
อืมเพื่อนของหนูผู้ชายเนี่ยนะเขากำลังมีความสุข
ถูกต้อง ถูก
แล้ว สรุปคือถ้าเขามีงานมั่นงานแต่งก็คือมันไม่เป็นเหมือนคู่กรรมไหมอาจารย์เพราะหนูดูในเวลาหัวข้อที่เขาพูดถึงเรื่องความรักนะเวลามันขึ้นไพ่
ไม่ไม่
Devil เขาจะทายเป็นว่าไพ่คู่กรรมอาจารย์
มันเป็นดูที่ว่า คนคนนั้นน่ะมี power หรือเปล่า คนที่เราถามมาได้
อ๋อ
Emperor จักรพรรดิเลย ไพ่แกร่ง
อืม
คือไพ่ยังไงก็จะเอาให้ได้คือพร้อมที่จะยืนหยัดนิสัยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นไพ่ความสุข
ค่ะ
ความพึงพอใจเอาช้างมาฉุดก็หยุดไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะ แล้วถ้าหนูจะให้อาจารย์ช่วยเจาะสักหนึ่งคำถามได้ไหมเขาอยากทราบจริงๆว่าคนคนนี้ใช่คู่เขาไหมอาจารย์เพราะใจตำแหน่ง10ใบไพ่อะมันไม่ขึ้นไพ่คู่ครองเลยเนาะไพ่
ว่า อ่า อ่า เดี๋ยวจะดูคือเขา
1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วย10 ถ้วยหรืออะไร
เข้าใจเปล่าว่า มันเป็นไพ่ ต่างคนต่างเขาเรียกว่าเหมือนกับผู้หญิงเนี่ยก็ต้องการคนเลี้ยงเข้าใจป่ะ ผู้หญิงขึ้นราชินีเหรียญอัศวินเหรียญเขาก็
ค่ะ
เขาก็ไม่ไว้ใจ แต่เขาก็ไม่ได้ถือว่าเสียหาย เพราะเขาก็ต้องการเป้าหมายคือผู้หญิงคนนี้ก็ต้องการความมั่นคง เพราะขึ้นราชินีเหรียญก็คือความเจริญรุ่งเรือง ส่วนผู้ชายก็คือ Devil ก็คือจะเอาให้ได้ อะไรมาก็ขึ้นมาไม่สน ไม่พึงแบบคือไม่กลัวอะไรอ่ะ ก็มีความสุข แต่มันก็เป็นไพ่แนวคือต่างคนต่างมีความรู้สึกที่หวังซึ่งกันและกันผู้หญิงก็หวังคนมาอุ้มชู
ค่ะ
เพราะเขาเป็นราชินีเหรียญอัศวินเหรียญนะครับเขาก็แฟร์
ค่ะ
นะเขาก็แฟร์คือเขาก็ชัดเจนเขาก็มีลูกเขาเป็นแม่ม่ายเขาก็ต้องการตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แต่กาลเวลามันก็ฟ้องว่าเดี๋ยวเขาก็อยู่กันไป เดี๋ยวผมจะเจาะจงว่ามันเป็นคู่กันหรือเปล่า เพราะตอนนี้ไพ่มันคือไพ่ผู้ชายเนี่ย อะไรจะเกิดเขาก็พร้อมที่เผชิญเนี่ย
ค่ะ
เขาพร้อมที่จะเก็บเสื้อผ้าหาเงินไปนะครับ ไปหาผู้หญิงให้ได้
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเสี่ยงทายไพ่ใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะเสี่ยงทายไพ่10ใบว่าใช่คู่หรือเปล่า เวลาอยู่ไปวันข้างหน้าแล้ว มันส่งดวงกันไหม มันให้ความเจริญรุ่งเรืองไหมนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นไพ่แนวว่าลุ่มหลงนะผู้หญิงก็ต้อง
ก็คือสรุปปัจจุบันใช่ไหมอาจารย์10 ใบเนี่ยตอนนี้ที่เขาเป็นอยู่เลย
ถูก แต่มันมีงานมั่นงานหมายหรือว่าอะไรแน่นอนเพิ่มขึ้นอัศวินถ้วย
นะ แต่เขามีการคิดที่ว่าจะมั่นหมายกับผู้หญิงคนนี้แล้วแหละ
ถูกต้อง
เนาะ
ถูกต้อง เพราะว่าตอนนี้ผู้ชายเขาไม่กลัวไง เขามี power อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะดู นะครับ ระยะยาวมันเป็นยังไง เพราะตอนนี้ผู้หญิงเขาก็ชัดเจนนะเขาก็ไม่ยอมเสียเปรียบ เขาเป็นราชินีเหรียญไง แต่เขาก็แฟร์เขาก็แฟร์อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูว่าหลังจากวันนี้ไปหรือว่าอยู่ไปภายภาคหน้าแล้วบางทีมันก็รักกันอ่ะ เพราะต่างคนมันมีนะครับเขาเรียกว่าเรือพ่วงมี ลูกแต่ละคนก็ต้อง save ตัวเองสุดๆนะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10นะครับได้ไพ่มาครบ10ใบแล้ว ไพ่ขึ้นมานะครับในอนาคตระยะยาวในเจ้าชายเหรียญเจ้าชายเหรียญก็ได้ดีถ้าใบนี้ขึ้นมารักกันอยู่ด้วยกันไปแล้วมันก็เจริญรุ่งเรืองมันเป็นเหรียญนะใบที่ 2 Wheel of Fortune เนี่ยอยู่ด้วยกันร่ำรวยนะเนี่ยกงล้อสมบัติ
ค่ะ
Wheel of Fortune นะใบที่3อัศวินดาบสู้มุ่งมั่นใบที่4 Emperor เนี่ยก็เขาก็ยังเป็น Emperor เหมือนกันนะครับก็พูดง่ายว่าผู้ชายก็เก่งเข้มแข็งหาเงินได้จักรพรรดิก็หนักแน่นนะครับ2ดาบนะครับก็มีการติดต่อพูดคุยกันอยู่ดี The Sun มีความสุขมากโอ้โห นี่ถ้า The Sun นี่ไม่ได้ทำหมันหรืออะไรนะมีลูกได้อีกนะเนี่ย
ค่ะ
นะ
แต่งงานแล้วใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าตัวเขากับแฟนกับผู้หญิงเนี่ย
แฟนเขา
กับผู้ชายเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้มาทำหมันทั้งคู่หรืออะไรมันมีลูกกันได้อีกนะ The Sun นะ The Sun มันเป็นไพ่ดีเจริญรุ่งเรืองก้าวไม้เท้ารักแล้วหวงแหน ใบที่นี่10ถ้วยมาแล้ว The Sun มันก็ได้แล้ว The Sun ก็เป็นคู่กันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ The Sun 10ถ้วยเลยมันส่งดวงกันใบที่9 5ดาบใบที่10 Strength โอ้โห ผู้หญิงก็แกร่งผู้ชายก็เข้มแข็งนะครับมันสร้างความเจริญรุ่งเรืองกันมันไม่หลอกลวงกันเมื่อกี้ Devil ที่มันขึ้นมามันคือลุ่มหลงไงคือไพ่กิเลสความพึงพอใจผู้ชายก็ไม่กลัวผู้ชายก็อยากผู้หญิงผู้หญิงก็พร้อมผู้หญิงเขาเป็นราชินีเหรียญราชินีเหรียญก็แปลความหมายว่าเขาก็ดูว่าเพื่อนเราเนี่ยก็เป็นคนหาเงินเก่งมีความรับผิดชอบคือมีอนาคตอ่ะเข้าใจป่ะผู้หญิงขึ้นราชินีเหรียญเขาไม่ดูเขาไม่กัดก้อนกินเกลือก็ไม่ไปคว้าใครมามั่วนะครับซึ่งคนที่เข้ามาก็ต้องมีประโยชน์กับเขาดวงเมื่อกี้อ่ะแล้วมันก็ขึ้นพึงพอใจรอบนี้มันส่งดวงกันถ้าไม่ได้ทำหมันหรือว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรมีลูกได้อีกนะ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
อาจารย์ถ้าสมมุติว่าภายในหนูจะตีอย่างนี้นะเวลาดูดวงให้เขาไม่ดูมั่วแล้วไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ
สมมติว่ามันขึ้น10 ใบอย่างนี้ถ้ามันมี The Sun หรือว่ามี10 ถ้วยหรือว่า2ถ้วยแต่มันผสมผสานกับไพ่อื่นๆที่ไม่ใช่ไพ่เนื้อคู่เนาะ
อืม อืม อืม
มันจะตีได้ว่าเขาเป็นคู่กันแล้วไหมอาจารย์ถ้าไม่ขึ้นไพ่เสีย
ถูกต้อง ถูกต้องขึ้นไพ่นะครับดีเนี่ย10ถ้วย The Sun มันส่งดวงกันในอนาคตอาจารย์ถึงบอกว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันเจริญรุ่งเรืองมันร่ำรวยได้มันเป็นสร้างพลังไงไพ่เมื่อกี้มันขึ้นมาเป็น
ค่ะ
step step ไงนะครับ step แรกผู้ชายก็เก่งที่อาจารย์อ่านเข้มแข็งนะครับแต่ก็ต้องเป็นคนแบบเขาเรียกว่าทำแต่งานนะแต่เวลานี้มาถึง42ใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อายุเขาก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นซึ่งเขาก็มีความรอบคอบตอนนี้เขาก็อยากมีเมียเขาขึ้น Devil Devil มันคือกิเลสอยู่แล้วมันก็คืออยู่ในความลุ่มหลงมันยังไม่ขึ้น10ถ้วย2ถ้วยอะไรต่างๆที่อาจารย์บอกแต่มันขึ้นความพึงพอใจนะครับแต่เพียงแต่
ค่ะ
มันก็คือผู้หญิงเขาก็ระแวงเขาก็ไม่ยอมเสียเปรียบแต่เขาก็ดูว่าผู้ชายคนนี้มีความรับผิดชอบผู้ชายคนนี้ก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะคือแบบเรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อให้การันตีว่าเขามีความรับผิดชอบพึ่งตามนิสัยพอเสี่ยงทายในอนาคตหรืออะไรเขาคู่กันนะครับเขาก็เจริญรุ่งเรืองด้วยนะ
เป็นตกลงคือสรุปเป็นคู่กันนะอาจารย์
ถูกต้องครับ
แต่
อืม
จะได้คำตอบชัดเจนนะจะได้บอกเขาได้อย่างนั้น
อืม ใช่
ตกลงอันนี้มีไฟล์ใช่ไหมคะอาจารย์ไฟล์เสียงเนาะ
จ้าเดี๋ยวผมถ่ายเป็นวิดีโอไว้ด้วยเดี๋ยวเอาลงวิดีโอให้ นะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับนี่แหละชีวิตการเสี่ยงทายไพ่เราก็ทายตามไพ่เลยขึ้นมา
เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เขาอยากทราบว่าผู้หญิงคนนี้รักเขาจริงไหมแล้วเขาเหมือนเขายังลังเลอยู่ในใจว่าตัวของเขาเองก็เหมือนบางครั้งก็เหมื
อันนี้ขึ้นมาแล้วไงขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
อนว่า มันบางครั้งก็เหมือนตัดสินใจไม่ได้แต่มันรักไปแล้วอย่างนี้อาจารย์
เนี่ยขึ้นมาแล้วไงก็เมื่อกี้รอบที่สองที่มันขึ้น Devil มันยังไม่ขึ้น1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วย10ถ้วย The Sun The World Judgment ไงตามที่อาจารย์บอกมันคือความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายและตอนนี้ผู้ชายลุ่มหลงไปแล้วก็ตามไพ่มันจะขึ้นตามความจริงแต่นี้เราเสี่ยงทายอีกมันอยู่ด้วยกันแล้วเจริญรุ่งเรืองมันเป็นเนื้อคู่กันเนี่ยรอบนี้ขึ้นมาแล้วการันตีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอบนี้มี10ถ้วย The Sun เลยรอบเมื่อกี้มันก็ขึ้นมาตามว่าผู้ชายก็ยังไม่มั่นใจแต่ผู้ชายจะเอาให้ได้อะ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายผมสรุปดวงเนี้ยคือผู้ชายเนี่ย เขามีความเก่งเขามีความสามารถแล้วเขามีความดีเขาชนะใจผู้หญิงได้ซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้หญิงแม่ม่ายพอมีลูกติดปุ๊บเขาก็กลัวไปหมดแต่เขาก็ต้องการความมั่นคงเพราะขึ้นราชินีเหรียญเมื่อกี้ไพ่ในเรื่องมันก็บอกราชินีเหรียญ
ค่ะ ตรงเลยผู้หญิงคนนี้เขาก็ฐานะดีอยู่อาจารย์
เขาเป็นราชินีเหรียญเขาต้องเก่งแล้วแต่เขาก็ต้องการความมั่นคงเพราะราชินีเหรียญอาจารย์สอนแล้วว่าต้องการความเจริญรุ่งเรืองเมื่อกี้ไพ่มันยังไม่ได้ขึ้นหนึ่งถ้วยเดอะซันอะไรตามที่อาจารย์บอกเลยแต่รอบนี้มันขึ้นคำว่ารอบนี้รอบที่3ที่เราเปิดเนี่ยมันแปลความหมายว่าระยะยาวไปเนี่ยผู้ชายคนนี้เพื่อนเราเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเชื่อใจเขาได้นะครับ
ค่ะอาจารย์โอเคเข้าใจชัดเจนแล้วค่ะ
โอเค ได้ครับ ครับผม
สรุปคือก็เป็นคู่กันเนาะ
ถูกเนี่ยแหละไพ่มันก็ขึ้นมาการันตีเนี่ยนะครับเพียงแต่เราก็ต้องดูเพราะไพ่มันจะขึ้นตามความเป็นจริงไงอาจารย์ก็ต้องดูไพ่แล้วก็ทายไปทำไปเมื่อกี้เราก็ทายแบบโอ้โหมันเดวิลแต่มันก็ดีตรงที่ว่าเป็นอัศวินถ้วยก็ถึงบอกว่า ก็ผู้ชายก็มั่นใจตัวเองอะว่าจะต้องนะครับรักให้ได้ผู้หญิงก็แต่นี่ก็ดวงคู่กันแหละนะโอเคครับผม
สรุปคือยังไงเขาก็เอาให้ได้ผู้หญิงคนนี้ก็คือคู่แหละหนูจะได้เชียร์เขาเต็มที่หน่อย
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไว้ค่อยหาลูกค้ามาให้ใหม่
ขอบพระคุณมากเลยขอบพระคุณ
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า นะครับนี่ก็เป็นการดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแบบออนไลน์สำหรับใครที่อยากจะดูนะครับสามารถติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ที่เบอร์โทร 0871084664 นะครับก็ใครจะมาดูที่บ้านหรือดูออนไลน์ถ้าดูที่บ้านผมอยู่แถวอ่อนนุชนะครับก่อนถึงอ่อนนุช67นะก่อนถึงนะก็อยู่ติดถนนใหญ่หมู่บ้านปรัชญาบิดโฮมสังเกตง่ายๆทางเข้าหมู่บ้านปรัชญาบิดโฮมจะถึงก่อนสะพานลอยคนข้ามนะครับบ้านเลขที่ก็ 567/57 นะครับจะดูออนไลน์ก็โทร 0871084664 ได้เลยนะครับแล้วก็โอนเงินมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 028-282-3931 ครับชื่อจริงนามสกุลจริงครับมงคลรอดเที่ยงธรรมครับขอบคุณมากครับ